ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft ครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> วันนี้นะครับ เราจะมาตะลุย Nether กันแบบอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า เรายังไม่ได้อะไรกลับบ้านไปเลยนะครับ ก็วันนี้เราเตรียมอุปกรณ์และสร้างป้อมปราการเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป โอ้โห ดักหน้าบ้าน อย่ายิงน้องอย่ายิงนั่นนะ เพราะอย่ายิงยิง ไม่เชื่อฟังกันเลย นะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมา ทำอะไรดีโอ้ สวัสดีพี่ครับสวัสดีสวัสดีพี่สวัสดีฮัลโหล นี่ก็ใช้ Resource Pack ไอที่มันเป็นแบบภาพเคลื่อนไหวอยู่นะครับ ก็สวยงามดีนะครับ แป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้นะครับเราจะไปขุดไออันนี้กันนะครับ เรากลับไปบ้านนะครับ ก็ ขุดไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้ ขุดกลับไปใช้ที่บ้านนะครับ เพราะว่าจะได้ปลูกได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ผมรู้สึกฝั่งนู้นก็มีปราสาทเนาะ เดี๋ยวค่อยไปสำรวจนะครับ อันนี้คือพึ่งยังไงอะ จะพูดว่า นี่ สำรวจเลยแล้วกันเนาะ นั่นมันก็ปราสาทเดิมนี่ เออ ใช่ครับ ปราสาทเดิม ไปปักท็อตรอดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยเราต้องเตรียมท็อตไปที่มือ 3 2 1 ท็อต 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 บัก บัก นั่นแหละครับ เดี๋ยวจะเตรียมไว้ที่นี่ไว้สำหรับปั๊ม สำหรับใช้งานนะครับ คือเราปักท็อตไว้ตรง มันจะเกิดอีกเหรอ เออ ไม่ดี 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 มันยังจะเกิดอีกเหรอ อย่าเกิดดิเฮ้ย เราต้องการแบบ เก็บเจ้าไว้ก่อน ความปลอดภัยอุตส่าห์ปักท็อตเลยนะเนี่ย รู้ไหมเนี่ยเปลืองท็อตใน Nether เนี่ย มันไม่คุ้มค่ากันเลยนะ เดี๋ยวค่อยขุดครับ พี่ผมไม่เล่นก็ได้พี่ มีอะไรให้ผมขุดบ้างอะ ตอนนี้ เดี๋ยวค่อยกด stone ค่อยขุดแถวบ้านเอานะครับ สวัสดีพี่เข้ามาพี่เข้ามาสิ พี่เข้าบอกให้เข้ามา อยากได้หัววิทอร์ โอ้จากไหน หลายทิศเลย Zombie อย่าเดินเข้ามานะ ว้าว เดี๋ยว เดินต้องขุดตรงนี้ ก็อยากมีหาเพื่อนมานั่งเล่นด้วยนะครับ แต่ก็แบบ ด้วยความขี้เกียจรันเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือแบบ ยังไงอ่ะ เพื่อนส่วนใหญ่ที่จะเล่นก็จะเป็นแบบ ID ผี โอ้โห spawn กันเร็วเนาะ ฮัลโหล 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 โอ้ เกือบ โอ้โห อันนี้อีก อันนี้อีก นี่อีก นี่อีก นี่ โอ้โห ตาย ขอนอนแป๊บนึงนะ ตาย ไม่ อะไรแบบนี้ปะ <laughs> ตายต้องร้อง ว่ายน้ำไปเลยกันขี้เกียจนะครับ โอ้โอ้กระตุกกระตุก โอ้โอ้โอ้ ของอย่าเพึ่งหายนะ ไม่ เตรียมไปต้องเยอะต้องแยะที่ขุดเพชรดาบเพชรเอ่ย เชือกเกาะอีก ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่ ไม่จริง ไม่ ไม่ ข้าไม่ยอมแพ้ ข้าไม่ยอม ข้าต้องการของของข้าคืน ไม่จริง ไม่ ข้าไม่ยอม ข้าไม่ยอมมองของข้อโอ้โหน่าจะตกไปเยอะพอสมควรนะครับเท่าที่เห็นว่าตายตรงริมด้วย ดูดิไม่น่าจะได้ครบนะครับ ใช่ไม่น่าจะได้ครบขอสำรวจ ผมว่านะ ของหายนะครับ ส่วนใหญ่นี่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โอ้ ตาย นะขอสักครู่นะ ทับอะไรเกมรู อินวิตอรี่ อะไรอะ คือการของตกนะครับคลิปอินวิตอรี่นะครับขอเป็นทูดีกว่านะครับ เซฟครับ นี่คือเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินและเงินทองตัวเองนะครับ ก็คือตายแล้วมันของตกอ่ะ ทำไงได้อ่ะ เนาะ ขออนุญาตนะครับถือว่าปรับ game rule แล้วนะครับจำเอาไว้ด้วยนะครับว่าผมปรับ game rule กันของตกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ถือว่าเป็น survival แหละก็ยัง survival แต่มันเป็นกึ่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ คือถือว่ามันเป็นการกึ่งเซิร์ฟเวอร์ ผมว่าที่ขุดเพชรตะพังไปแล้วแหละเฮ้ยที่ขุดเพชรเอ่ยดาบเพชรเอ่ยหายครับไม่ต้องสนแล้วครับ หายแล้วเชื่อผมดิ เชื่อผมแล้วคุณจะรุ่งนะครับ หายหมดแล้วเชื่อผมตอนนี้แถมตกลาวาแล้วด้วย น่าจะตกลาวาไปแล้วนะครับตอนนี้ เท่าที่เห็นเมื่อกี้นะครับคือแบบ แบะหลายรอบด้วยนะครับมา นี่คือทางลงที่น่าจะ smooth ที่สุดแล้วนะครับ จะเหลือของให้ผมไหมเหลือ ยังจะเหลือให้ ก็ดีเหมือนกัน ครบไหมแถว ครบไหมโอ้โอ้เฮ้ยดาบเพชร โอ้โหดาบเพชรดาบเพชรดาบเพชร ดาบเพชรมาจากต่างดาวดาบเพชรมีพิษร้อนแรงปล่อยโอ้ปล่อยแสงทำลายดวงดาวอู้ที่ขุดเพชรของเราอู้ครบ ครบคุ้มค่า แต่ของส่วนใหญ่ก็หายนะครับ ขึ้นไปเอาหน่อย จะมีของไหมแถวนี้ คือของมันตกไงตอนนี้ของไม่ตกแล้วนะครับจำไว้ด้วยนะครับของไม่ตกแล้วนะครับ คือผมตายก็ไม่ต้องเสียไม่ต้องกลัวเสียของนะครับตอนนี้ มีของตกแถวนี้ไหม ก็ ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ ก็ถือว่าครบแล้วนะครับที่ขุดเพชร อาหาร ทอช ที่ขุดเหล็กหายนะครับ ปัจจุบันตอนนี้คือที่ขุดเหล็กหายไปแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ของสำคัญสำคัญอยู่ครบนะครับ ที่เหลือก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากก็ได้ครับ เดี๋ยวขอ enchant ที่ขุดเพชรรอด้วยโอ้เกือบ นะครับ มาไกลๆบ้านกันดีกว่านะครับไกลๆโอ้ ตอนนี้นะครับต้องใช้ที่ขุดหินนะไม่งั้นตกก็จะตกลาวาตายนะครับ Nether Quartz นะครับเราจะไปทำพวกยังไงอะวงจร redstone นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะเตรียมพร้อมทำวงจร redstone แล้วนะครับ เดี๋ยวทำที่เก็บของแบบ unlimited นะครับ เดี๋ยวทำที่เก็บแบบ unlimited edition นะครับเก็บของแบบ รัวๆนะครับ ขุดรัวๆครับตอนนี้ครับ โอ้โห เดินผ่านได้อย่างไร ฮัลโหลพี่พิก Zombie สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวถ้าขุดที่นี่เสร็จได้เวล30แล้วก็ โอเคนะครับ ขุดเป็นรูพุนอะ อันนี้ก็จะเผา เอานำไปเผานะครับ เผาก็จะได้เป็นไอ้ brick อะครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้หินปราสาท Nether นะครับ จำชื่อไม่ได้นะครับ ก็คือที่ขุดๆมาก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับ แน่นอน ก็ นะครับ นี่ถือว่าเป็นการปรับ game rule ตามใจผมนะครับ ไม่มีการสอบถามใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือป้องกันของตกด้วยนะครับตอนนี้ เวล15แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ขุดแค่ Nether Quartz อย่างเดียวล้วนๆนะครับ ตอนนี้ เป็นการขึ้นเวลที่เร็วมากนะครับ ไม่ต้องไปนั่งฆ่ามอนแล้วนะครับ ตอนนี้เรามานั่งขุด Nether Quartz อย่างเดียวแล้วนะครับ เนี่ยเต็มเลยเห็นปะมองไปไหนๆก็ มีแต่ Nether Quartz นะครับ เนี่ยได้เต็มอะวันนี้ รัวๆแบบนี้ เวลขึ้น 30 แบบง่ายๆครับ คุณเคยมีประสบการณ์ขึ้นเวล 100 หรือไม่นะครับ กับการแค่ขุด Nether Quartz นะครับ เวล 100 แบบ เวล 100 แบบอย่างง่ายเลยครับ คือตอนนั้นนะผมเคยทำได้สูงสุดประมาณ 76 แล้วผมก็ยอมแพ้นะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาเล่นนะครับ เล่นในสมัยขับเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ตอนนั้นเขาเปิด Nether ใช่ไหมล่ะ แล้วแบบมันเป็นเวอร์ชันใหม่ที่แบบ Nether Quartz เป็นแร่ใหม่ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเลยครับ นั่งขุดกันอย่างมันนะครับ ใช้ที่ขุดเพชรเสียไปสัก 2-3 อันอะของผมอะ แถม enchant แบบขุดเร็วเนี่ย ผมไม่อยากจะขุดช้าๆอื่นๆนะครับ ก็ตอนนั้นได้เวลไป 76 อะ นะครับ ตัว stone ส่วนใหญ่ที่อยู่กับสูงเนาะ เอาละสักครู่นะครับ ครับ เรียบร้อย น่ากลัว เจ้าแก๊สน้อย อย่าเลยได้ไหม ผมต้องเสียน้ำตากับเธอ ทดทิ้งแย่ ฉันต้อง ทำอะไรสักอย่างแล้ว ตันนะครับ กดสโตนที่ใกล้ที่สุดนะครับ อยู่บนหัวนะครับ มา ขอสถานที่ต่อตัวได้ครับ 3ตรงแถบนี้ออกให้หมดครับ ขอที่ยืนในสังคมหน่อย ตรงนี้นะครับ เราก็มีที่ยืนในสังคมแล้วนะครับ เราก็ใช้มือเปล่าทุบก็ได้นะครับ กดสโตนนะครับ ใช้ที่ขุดให้เปลืองทำไมครับ คือมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ กับการที่เอาที่ขุดมานั่งขุดนะ เพราะมันเหมือนกระจก นะครับ ก็เหมือนคุณเอาขุดกระจกนั่นแหละ ยกเว้นว่าคุณจะใช้ซิลท็อตมานั่งขุดนะครับ เต็มอะวันนี้ นี่นะครับ การที่เราจะมาใช้นะครับ เราก็ต้องใช้อย่างมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวคุ้ม <gasps> โอ้ แถวนี้ไม่มีลาวาใช่ไหม โอ้ ปุ่มชิป ชิปเลยนะครับ ชิปหายนะครับ <laughs> ชิปไม่ยอมทำงานนะครับ ชิปหาย โอ้นู้นมี โอ้ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ข้างบนนะครับ ไปข้างบนกัน เยอะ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  โอเคครับ ได้ของมาเยอะนะครับตรงนี้ เอานี้ไปวาง โตแบบดูดีมากนะครับ ครับ มาครับเป็นบล็อกกันดีกว่านะครับ โอเค ก็คือบล็อกใช้งานนี่คือแร่ ของไอเทมที่ไม่ได้มาจาก Nether อยู่กล่องไหนนะ อ๋ออยู่ข้างบนนะครับ ของไอเทมที่ได้มาจาก Nether ซะส่วนใหญ่นะครับ เอา แล้วแท่ง blaze หายไปไหนหมดอ่ะ อ๋อ กึบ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  มีไอเทมขยะเอา ไปดูเขาเก็บไป โอ้ถือว่าดีนะครับ นี่เราก็ต้องเอานี้ไปเผื่อสักเท่านี้พอนะในการ ปีนภูเขาเล่นนะครับ มาแล้วจ้ะ เป็นสโตนใกล้ๆบ้าน โอ้ ไอ้อ้าย จะบ้าตาย นอนดีกว่า อยากจะบ้าตายชิปไม่ยอมทำงานนะครับ ชิปหายแก้วนะครับ เดี๋ยวข้าวค่อยมาทางนะว่าข้าวมันเยอะแล้วนะครับ ต้องปอมแปมน้ำในแถวนี้ เสียงดังซะขนาดนี้ อย่าบอกนะ ใช่บอโอ้ Zombie พิกก็มา ด้านล่างทำไมเสียงมันดังจัง โอ้พี่ออกมาแล้วพี่ อยู่ข้างในก่อน ขอหาต้นตอ Zombie ก่อนครับ ผมว่าข้างใต้นี้น่าจะมีอะไรสักอย่างนะครับ คิดว่าข้างใต้นี้ต้องมี พวกแบบ ดันอะไรแบบเนี้ย น่าจะมีนะครับ ดูดิเสียงมันแบบน่ารำคาญ น่ารำคาญมาก ทำอะไรครับ อุดดีครับ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ตรงนี้ครับ Zombie มันอยู่ตรง เนี่ยเสียงมันเบาลงเลยเนี่ยมันต้องอยู่ข้างใต้นี้แหละครับ เดี๋ยวค่อยไปจัดการ Zombie ถอยไป กลับไป กลับเข้าบ้านไป ลองฆ่าดิ โอ้สองรอบ ไงล่ะทำงานกิน <laughs> ส่งของ การส่งของ มีดีไหมล่ะ ส่งไอเทม มี Zombie แถวนี้คงไม่อันตรายเนาะอ๋อ ตรงนั้นก็มี ขุดตรงนั้นก่อนนะครับ เจโรดิโบเบะ ดูเหมือนข้างในมันจะเดินได้ด้วยนะ ตอนที่ผมเห็นเมื่อกี้ นะครับ เจอเป็นแก๊งเลย โอ้โห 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 ขี้เกียจไปแล้ว ร้องไห้ เดี๋ยวค่อยไปนอกคลิป นะครับ ขอจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปเจอกันใหม่ part หน้าครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด love <laughs> กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้ติดตามผลงานของผมใหม่ๆนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 9 แล้วนะครับ ใกล้ถึงตอนที่ 10 แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ จะลงหลังจากงาน NVIDIA Day นะครับ ก็คือวันที่ 19 นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย กด Subscribe ด้วย กด Subscribe ให้หน่อยนะ